ด่วนข่าวร้ายเอกนิษฐ์ถอนทีมชาติไทยด้วยเหตุผลนี้ด้านช้างศึกเรียกพิชาเสียบแทนส่วนอิชิอิทำใจซ้อมน้อยเพราะโปรแกรมวางไว้แบบนี้เกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยเดี๋ยวจะเดินทางไปแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพที่กาตาร์นะครับในระหว่างวันที่ 12 มกราคมจนถึง 10 กุมภาพันธ์โดยทีมชาติไทยของเราเนี่ยเพิ่งรวมตัวฝึกซ้อมกันวันนี้วันแรกนะครับวันที่ 7 เป็นการซ้อมวันแรกส่วนวันที่ 8 เนี่ยจะได้ซ้อมแบบ full team วันแรกเพราะเดี๋ยวจะได้เตะจากบุรีรัมย์จากแบงคอกแล้วก็สุพนัทมาสมทบในวันที่ 8 วันนี้ก็ซ้อมประมาณ 17 18 คนด้วยกันนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวพอซ้อมเสร็จอุ่นเครื่อง 10 มกราคมเดินทางไปกาตาร์ 11 มกราคมแล้วก็ลงเล่นเกมแรก 16 มกราคมเจอกับคีร์กิสถานแต่ล่าสุดนะครับทัพช้างศึกทีมชาติไทยต้องเจอเรื่องปวดหัวแล้วเพราะว่ามีนักเตะถอนตัวไปแล้ว1คนนะครับเป็นทางฝั่งเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญานะครับดาวเตะจากอุระวะเรดเดมอนที่ได้สัญญาอยู่กับอุระวะเรดต่ออีก1ปีพร้อมกับออปชั่นซื้อขาดล่าสุดเจ้าบุ๊กนะครับได้ทำการขอถอนตัวจากทีมชาติไทยในการไปลุยเอเชียนคัพเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยเจ้าบุ๊กเนี่ยให้เหตุผลว่าเขาต้องการมีโอกาสร่วมฝึกซ้อมในช่วงปรีซีซั่นกับอุระวะเรดเดมอนต้นสังกัดในเจลีกญี่ปุ่นหลังจากทีมมีการเปลี่ยนแปลงทั้งนักเตะและโค้ชเยอะโดยเปลี่ยนจากสกอร์ซ่ามาเป็นฮอกโมเฮดโค้ชชาวนอร์เวย์เขาจึงอยากไปร่วมเก็บตัวฝึกซ้อมกับอุระวะตั้งแต่ช่วงวันแรกเพื่อโอกาสในการลงสนามกับเจลีกฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงจึงขอถอนตัวออกจากทีมชาติไทยนะครับส่งผลให้ล่าสุดนะครับมาซาทาดะอิชิอิตัดสินใจเรียกพิชาอุทานะครับจากเมืองทองเข้ามาแทนที่เพื่อเดินหน้าต่อไปโอ้โหเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากนะครับทีมชาติไทยไม่มีเอกนิษฐ์ปัญญาในการไปลุยเอเชียนคัพผลเนี้ยซึ่งเขาถูกคาดหมายว่าจะเป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยนะเพราะว่าไม่มีพี่เจชนาธิปที่เจ็บแต่เอกนิษฐ์เลือกจะถอนเพราะต้องการไปโฟกัสกับอุระวะเรดเดมอนนะครับนี่ก็เป็นการตัดสินใจของเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาโอ้ก็น่าเสียดายเหมือนกันนะก็ถ้าว่ามิฟูโตรุกเนี่ยก็จะเหลือชันณรงค์ปฐมพลแล้วก็สุประโชคสารชาติวรชิตที่สามารถเล่นตำแหน่งนี้ได้นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวร้ายของทัพช้างศึกทีมชาติไทยมากๆเลยนะครับก็ว่าอยู่ว่าในช่วงการ การรายงานตัวไม่มีบุ๊กมารายงานตัวนะในช่วงที่ผ่านมาก็น่าจะมีการพูดคุยกับอิชิอิแล้วล่ะว่าเขาต้องการไปซ้อมกับ pre-season กับอุระวะเพราะอุระวะปีนี้เปลี่ยนแปลงทีมเยอะทั้งตัวโค้ชตัวผู้เล่นนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูว่าพิชาจะเข้ามาแทนที่ได้และเล่นตรงไหนนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายแล้วกันส่วนอิชิอิกันหน่อยวันนี้ฝึกซ้อมวันแรกแล้วนะครับแต่ยังซ้อมไม่ full team สักเท่าไหร่เพราะว่านักเตะยังมากันไม่ครบขาดสุพนัทที่จะมาใน วันพรุ่งนี้เช่นเดียวกับนักเตะบุรีรัมย์กับนักเตะแบงคอกแต่หนึ่งคนที่ได้รับคำชื่นชมนะพีรดลฉ่ำรัศมีนะครับถึงแม้ว่าอิชิอิจะให้เวลา พักเพิ่มเพราะเขาเพิ่งลงแข่งแต่พีรดลเนี่ย ขอซ้อมต่อเลยเพราะว่าเขาต้องการเรียนรู้อิชิอิกับแท็กติกทีมชาติไทยให้ได้มากที่สุดนะครับส่วนอิชิอินะให้สัมภาษณ์หลายๆประเด็นในวันนี้นะครับโดยเฉพาะสาเหตุที่แฟนบอลชาวไทยอยากรู้ว่าทำไมถึงปล่อยนักเตะพักเยอะและได้ลงซ้อมแค่9วันกับทีมชาติไทยมันจะเพียงพอหรอโดยทางฝั่งของอิชิก็เปิดใจก็บอกว่าด้วยตัวผู้เล่นที่เรียกมาก็ต้องพยายามปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับทีมที่สุดส่วนการฝึกซ้อมตั้งแต่ที่เขาเข้ามาหมายกำหนดการต่างๆได้ถูกวางเอาไว้แล้วตั้งแต่แรกทุกอย่างจึงเป็นไปตามที่วางเอาไว้ก็พูดง่ายว่ามันเป็นสิ่งที่สมาคมเขาวางไว้แล้วตั้งแต่แรกนะครับเขาก็ต้องทำตามและก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ากันไปซึ่งเขาบอกว่าการฝึกซ้อมน้อยเนี่ยก็ต้องยอมแล้วว่ามันก็ซ้อมน้อยแหละก็ต้องแก้ไขปัญหาเขาบอกว่าช่วงที่อยู่ที่ไทยก็จะพยายามฝึกซ้อมให้ทุกอย่างพร้อมตั้งแต่ตรงนี้ไปจากนั้นการไปกาตาร์ก็เป็นเรื่องของการปรับตัวเป็นหลักๆปรับตัวกับสภาพอากาศแต่อยากให้ซ้อมให้เยอะที่สุดที่จะซ้อมได้เท่าที่เมืองไทยนะครับส่วนการไม่มีชนาธิปธีรศิลป์ที่บาดเจ็บก็เสียดาย แต่ถ้ามีก็ไม่รู้ว่าจะมีผลอะไรหรือไม่ทว่า 26 คนที่เรียกมาก็คิดว่าจะทดแทนได้และเป็นโอกาสของคนอื่นๆในการพิสูจน์ตัวเองเพราะเขาเนี่ยไม่ได้คุยกับชนาธิปโดยตรงถึงอาการบาดเจ็บแต่ทางฝั่งเทรนเนอร์ของ BG แจ้งมาว่ายังมีอาการบาดเจ็บอยู่ทำให้ไม่สามารถมาช่วยทีมชาติไทยได้ส่วนเรื่องของการอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยU23 ก่อนเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์เนี่ย อีชิบอกว่าเรามีเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทย U23 ก็จะเป็นการเน้นปรับสภาพความฟิตและแท็กติกซึ่งถือว่ามีประโยชน์ส่วนในเกมอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นที่ผ่านมาเห็นได้ชัดว่ามีความห่างและแตกต่างกันมาก เราไม่โดนแค่การจ่ายตัดหลังเพียงอย่างเดียวแต่มีจุดอื่นที่ต้องปรับด้วยแต่ก็ต้องเริ่มจากที่สโมสรในการพัฒนาด้านต่างๆซึ่งญี่ปุ่นมีเป้าหมาย 20 ปีแต่ตอนนี้พวกเขาชนะทีมระดับโลกได้แล้ว ฉะนั้นทีมชาติไทยก็ต้องเดินทางเหมือนญี่ปุ่นให้ได้ แต่ก็ต้องช่วยกันเพื่อไปให้ถึงจุดนั้น และแน่นอนเป้าหมายในศึกเอเชียนคัพหนนี้อิชิอิพูดแล้วนะครับว่าต้องการพาทีมชาติไทยเข้ารอบไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับคุณผู้ชม นี่เป็นบทสัมภาษณ์ของอิชิอิก็เรียกได้ว่าจริงๆเขาก็อยากเก็บตัวฝึกซ้อมให้นานที่สุดเลยครับ แต่ในเมื่อโปรแกรมนี้สมาคมฟุตบอลมันวางเอาไว้ตั้งแต่แรกปรับอะไรไม่ได้แล้วก็ต้องก้มหน้ารับ แล้วก็เดินหน้าต่อ ซึ่งอิชิตอนนี้เดินหน้าต่อแล้วนะครับ ได้สเกลฟอร์มคู่ต่อสู้ไว้เยอะมากๆ แล้วก็ได้หาแท็กติกที่จะใช้งาน ทีมชาติไทยในการไปสู้กับระดับเอเชียนะครับ ก็เรียกได้ว่าถือว่าอิชิปวดหัวนะ นักเตะมีเอกนิษฐ์ถอนชนาทิพย์ธีรศิลป์เจ็บ สภาพทีมอาจจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่แต่อิชิอิก็พร้อมสู้นะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเก็บตัวฝึกซ้อมแบบเข้มข้นได้ซ้อมเต็มๆเนี่ยก็ประมาณ 6-7 วัน แล้วก็จะเล่นเกมแรกเจอกับคีร์กิสถาน ซึ่งถือว่าน่าดูมากนะครับ โดยทีมชาติไทยจะเดินทางไปกาตาร์ 11 มกราคมเกมแรก 16 มกราคมเจอคีร์กิส 3 ทุ่มครึ่ง อาทิตย์ที่ 21 มกราคมเกมที่ 2 เจอโอมาน 3 ทุ่มครึ่ง แล้วก็ปิดท้ายวันที่ 25 มกราคมเจอซาอุ 4 ทุ่มนะครับ ส่วนเรื่องของช่องทางการถ่ายทอดสดรอลุ้นละกันว่าจะมีช่องทางไหนไปซื้อลิขสิทธิ์นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีนะ รอลุ้นสัปดาห์หน้า แต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวน่าจะมี คนไปซื้อ ผมเชื่ออย่างนั้น ผมว่าสุดท้ายเนี่ยเมืองไทยเป็นแบบนี้เลยครับ ต้องรอแบบไฟลนก้นอะไรก่อน เดี๋ยวมันจะเคลียร์กันได้อะเดี๋ยวรอดูนะครับ คลิปนี้จัดเต็มแล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้าง ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้ใน Channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อน สวัสดีครับ